ถ้าขนแบบนี้นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยเนี่ยเลี้ยงกันเลยเนี่ย เลี้ยงกันเลยนั่นลูกมันลูกมัน แบบขนพันธุ์พื้นบ้านตัวนี้ นี่แม่มัน ตัวนี้แม่ ตัวนี้ลูก อันนั้นก็ลูกมันเหมือนกันนะ มันจะออกมาเป็นพันธุ์แบบนี้เลย แบบพันธุ์พื้นบ้าน นี่ครับ นี่ก็กำลังร่วงอันนี้ซานต้ากำลังร่วงฮะเริ่มร่วงแล้ว ถ้าร่วงแล้วก็จะโล้นเนี่ยโล้นแบบนี้ แต่พันธุ์พื้นบ้านนะไม่ร่วงนะครับไม่ร่วง อยู่งี้เลย มันจะอยู่เงี้ยเต็ม ตัวนั้นนะผสมด็อปเปอร์ครับ ข้างไหนเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง ขนก็จะร่วงออกมา เนี่ยตัวนี้ก็กำลังร่วงนะ ตัวนี้น้อยเนี่ย อันนี้ร่วงหมดแล้วอย่างเงี้ยร่วงหมดเป็นแม่ไปแล้ว เนี่ย แม่มันจะร่วงเนี่ยสังเกตไหมครับ อันนี้ซานต้าผสมด็อปเปอร์ ขนกำลังร่วงนะ นี่แต่ซานต้านะแบบนี้ แบบนี้ซานต้า ดูที่ครับ มันมาหาผมดูดิ อืม ไม่กลัวนะครับเนี่ยมันเดิน ถึงขาเลยนะครับเนี่ย อืม แต่ละตัวไม่กลัว อันนี้ไม่มีหางครับเนี่ย สังเกตไหมครับว่าหางไม่มี เป็นพันธุ์ผสมด็อปเปอร์ ก็เลยตัดหางมัน นะ มันผสมด็อปเปอร์ซานต้าผสมด็อปเปอร์ ดูไอ้ขาว ยังเป็นเจ้าฟาร์มอยู่ ชนทุกตัวนะ ตัวเล็กตัวน้อยก็กินนะครับเล็กๆน้อยๆนี่ ดูใบนี้เล็มเล็ม ถ้า ใครมีสวนป่าเยอะๆนะครับเหมาะมากเลยเกลี้ยงครับข้างล่าง ผมโชว์ให้ดูว่ามันข้างล่างมันโล่งหมดเลยนะครับนะแต่ก่อนเป็นป่านะครับเนี่ย เนี่ยพอปล่อยเข้าป่า โล่งหมดครับข้างล่าง นะข้างล่างโล่งหมดครับ ไม่เหลือ กินดีมากเลยครับ ตัวนี้ก็กำลังจะร่วงเหมือนกันขนกำลังจะร่วง ซันต้าผสมด็อปเปอร์ ลูกผสม มีด็อปเปอร์ร้อยตัวเดียวครับนอกนั้นเป็นลูกผสมหมดเลยนี่ ลูกผสมฮะเนี่ย ดูดูมันมาเลียผม มันเลีย มันเลีย ไม่ได้กลัวเลย ดูเคี้ยวรอ ไม่กลัวครับไม่กลัว ถ้ามันร้อนมากก็จะมาอยู่ในร่ม ยืนเคี้ยวกันอยู่ในร่ม